จากหน่วยผลิตไฟฟ้า มาสู่ผืนป่าอนุรักษ์อันอุดม ทุกการดำเนินงานในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กำลังต่อเติมงอกเงยเพิ่มขึ้นเป็นลำดับ วันนี้ ธรรมชาติ พันไม้และสิ่งมีชีวิตตัวเล็กตัวน้อย ในป่าโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสนองพระราชดำริโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย พร้อมแล้วที่จะต้อนรับทุกท่านสู่ธนาคารพันธุ์พืช และสรรพสิ่ง ที่จะปกปักรักษาและอนุรักษ์ไว้ รอคอยให้คนรุ่นต่อไปมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไม่รู้จบ
เพราะในสภาพที่แท้จริงในป่าที่แท้จริงมีพืชที่เรารู้จัก หรือรวมถึงการใช้ประโยชน์จากพืชน้อยมากๆ ในทีมของผมเนี่ยปัจจัยแห่งความสำเร็จก็คือการทบทวนวรรณกรรมก่อนเข้าพื้นที่ และเมื่อทบทวนวรรณกรรมเสร็จแล้วเนี่ยจำเป็นจะต้องได้รับองค์ความรู้ใหม่ ซึ่งเป็นของปราชญ์ชาวบ้าน และก็เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น ปราชญ์ชาวบ้านเปรียบเสมือนครูคนหนึ่งให้กับลูกศิษย์ของกลุ่มวิจัย ในกลุ่มต่างๆ ที่ได้เข้าพื้นที่ร่วมกัน เขาเหมือนครูคนหนึ่งที่ได้สอนนักวิชาการเอง รวมถึงนักศึกษาที่ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมในการศึกษาในการใช้ชีวิตจริง ในพื้นที่ป่า และพื้นที่ปกปัก เมื่อได้ทั้งสององค์ความรู้แล้วเนี่ยผมมีหน้าที่อย่างหนึ่งก็คือในการที่จะคัดเลือกสมุนไพรสำหรับส่งต่อให้กับทีมวิจัยเพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อๆไป อย่างเช่นแลนง้อ สมุนไพรท้องถิ่นของคนอีสาน โดยใช้ส่วนยอดมาเป็นผัก แล้วก็แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ หรือว่าทำให้เลือดลมไหลเวียนดี ซึ่งเป็นพืชที่หายาก และไม่ได้พบกันได้ง่าย ๆ
เราก็สำรวจพืชมาเยอะระยะแรกเนี่ยก็จะทำวิจัยในเชิง ดูลักษณะทั่วๆไปของพืช แล้วก็จัดทำมาตรฐานของพืช การเตรียมเป็นสารสกัดเนี่ยเพื่อให้ได้ตัวยาออกมา อาจจะอิงตำราของแผนไทยหมอพื้นบ้านบ้างนะคะ แล้วก็พอหลังจากศึกษาแล้วก็จะมาเปรียบเทียบกับฤทธิ์ต่างๆ ในเชิงวิทยาศาสตร์ ก็จะได้ ฤทธิ์บางชนิดที่สอดคล้องกันขณะเดียวกันเราก็ศึกษาตัวกลุ่มสารสำคัญหรือสารเคมีพืชชนิดไหนที่เราได้ผลค่อนข้างเชิงสนับสนุนกันแล้วก็เป็นผลบวกกันเนี่ยเราก็จะมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ต่อคิดว่าเราประสบความสำเร็จพอสมควรนะคะก็คือมะขามป้อมประเทศไทยเรามีเยอะปลูกกันได้ทุกภาคเลยนะคนทั่วไปจะใช้ประโยชน์จากลูกเนื่องจากว่ามีวิตามินซีสูงแล้วก็มีสารพวก phenolic compound เนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะเราก็จะเก็บกิ่งมาเพราะเราคิดว่าเราน่าจะใช้ส่วนอื่นที่ไม่ใช่ลูกที่ต้องรอตามฤดูกาลก็ปรากฏว่าได้ผลจากการที่เอากิ่งมาสกัดก็ได้สารที่มีฤทธิ์หลายอย่างน่าสนใจ มีวิตามินซีเหมือนกับลูกมะขามป้อมแล้วยังมีสารสำคัญแล้วก็ยังพบว่ามีฤทธิ์ทำให้ผิวหนังเนี่ยขาวขึ้นต้านเอนไซม์ที่ทำให้สีผิวเราเข้มนะคะเราก็พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ เนี่ยก็มีหลากหลายชนิดนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราก็ภาคภูมิใจเนื่องจากว่าเราได้เก็บมาจากป่าจากทรัพยากรธรรมชาติที่เรามีเราก็รู้สึกว่า โชคดีที่มีโอกาสได้ทำงานภายใต้โครงการอพสธ.และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็สนับสนุนให้เราได้ใช้พื้นที่
ท่ามกลางวิกฤตการณ์ที่ผืนป่าสำคัญของประเทศไทยกำลังเผชิญหน้ากับปัญหาการบุกรุกทำลายป่าอย่างรุนแรงและเชี่ยวกราก ภารกิจของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จึงยิ่งทวีความสำคัญ ภารกิจในการเข้าร่วมสนับสนุนโครงการเพื่อปกป้องผืนป่าอันเป็นบ้านของพืชพันธุ์และสรรพสิ่งในธรรมชาติยังคงรอคอยให้พวกเราทุกคนทุกภาคส่วนในสังคมเข้ามาช่วยกันดูแลปกปักและสร้างเสริม นับจากเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2548 ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้ร่วมสนองพระราชดำริโครงการอพสธ.กฟผ.ได้เริ่มดำเนินงานโครงการภายใต้วิสัยทัศน์ อนุรักษ์พันธุกรรมพืชป่ารอบเขื่อนอย่างเห็นคุณและรู้ค่า ภายใต้3กิจกรรมมาอย่างต่อเนื่องอันได้แก่ กิจกรรมปกปักพันธุกรรมพืช จัดสรรพื้นที่เขื่อนต่างๆรวม 12 แห่งทั่วประเทศรวมกว่า 20,000 ไร่ ให้เป็นพื้นที่ปกปักรักษาพันธุกรรมพืชดั้งเดิมเพื่อใช้ในการศึกษาและนำมาใช้ประโยชน์ต่อไป กิจกรรมปลูกรักษาพันธุกรรมพืช จัดให้มีแปลงปลูกรักษาพันธุกรรมพืชขึ้นในเขื่อน 12 แห่งทั่วประเทศบนเนื้อที่ประมาณ 1,400 ไร่ สำหรับรวบรวมพืชสมุนไพรและพืชอาหารสายพันธุ์ดั้งเดิมของท้องถิ่นรอบเขื่อนมาปลูกรักษาไว้อย่างปลอดภัย ซึ่งอาจเปรียบได้กับ ธนาคารพันธุกรรมพืชที่มีชีวิตอยู่และพร้อมให้นำมาใช้ประโยชน์ได้ทุกเวลา ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต โดยมีนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญในสาขาวิชาต่างๆจากสถาบันการศึกษาชั้นนำของประเทศให้ความช่วยเหลือร่วมมือปฏิบัติการสำรวจข้อมูลในพื้นที่ปกปักพันธุกรรมพืชในความดูแลของกฟผ.อย่างจริงจังและเป็นระบบ วิเคราะห์ความหลากหลายทางชีวภาพของพืชพันธุ์และสัตว์ป่าในพื้นที่โครงการอย่างละเอียด ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อทั้งการอนุรักษ์และการพัฒนาใช้ประโยชน์ต่อไปในอนาคต กิจกรรมพิเศษสนับสนุนการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ดำเนินงานในด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของอพสธ.อาทิ เผยแพร่ข่าวสาร ถ่ายทอดความรู้ และสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรของประเทศ และสนับสนุนให้เกิดเครือข่ายบุคลากรสนับสนุนการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช โดยให้ความสำคัญกับ การสร้างเครือข่ายอาสาสมัคร ซึ่งประกอบด้วยอาสาสมัครพนักงาน อาสาสมัครชุมชน และอาสาสมัครเยาวชนในสถานศึกษาบริเวณเขื่อนต่างๆ ด้วยยุทธศาสตร์ ประสานองค์ความรู้คู่ภูมิปัญญาท้องถิ่น และเรียนรู้ร่วมกันในป่าผืนใหญ่ จัดเส้นทางเรียนรู้ธรรมชาติและแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศของเขื่อนต่างๆ เพื่อเป็นเครื่องมือสำคัญในการถ่ายทอดองค์ความรู้ทางธรรมชาติวิทยา และภูมิปัญญาท้องถิ่นให้ทุกคนได้มาศึกษาค้นคว้า เพื่อร่วมกันปฏิบัติงานสนองพระราชดำริภายใต้ยุทธศาสตร์ เรียนรู้ร่วมกันในป่าผืนใหญ่ ซึ่งจะทำให้เห็นคุณและรู้ค่าในทรัพยากรเหล่านั้น วันนี้ ผืนป่ารอบเขื่อนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยได้พัฒนามาเป็น แหล่งรวบรวมทรัพยากรอันหลากหลายและทรงคุณค่า เป็นธนาคารที่ซ่อนความลับทางธรรมชาติทั้งทางกายภาพชีวภาพและศิลปวัฒนธรรมอันสลับซับซ้อนซ่อนไว้เพื่อรอคอยให้ผู้รู้เข้ามาศึกษาค้นคว้าวิจัย ค้นพบ และสรรสร้างประโยชน์จากทรัพยากรอันสูงค่าในผืนป่าแห่งนี้ เพื่อนำส่งคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสู่สมาชิกในสังคมต่อไป การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณแนวร่วมผู้สนับสนุนโครงการในพระราชดำริ ที่เสียสละทั้งกำลังกายกำลังใจ และเวลา ทุ่มเทร่วมมือและสนับสนุนในทุกวิถีทางเพื่อให้โครงการสามารถถักทอความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจขึ้นได้ในที่สุด ช่วยกันปักหลักแนวรั้วร่วมกันปกปักรักษาทรัพยากรเหล่านี้ไว้เพื่อเป็นของขวัญที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณค่า เตรียมส่งมอบสู่คนรุ่นต่อไป สานฝันสู่วันฟ้าใสในอนาคตอย่างยั่งยืน